สวัสดีค่ะพี่น้องป้องปายสู่ผู้สุคนมื้อนี้มาพบกับรายการนุ้ยซ่าพาแซ่บอีกคือเก่าเด้อค่ะพี่น้อง มื้อนี้นุ้ยพาพี่น้องมากินก๋วยเตี๋ยวเนื้อเปื่อยอีกคือเก่าค่ะแต่ว่ามื้อนี้บ่แม่นเส้น มาม่าเด้อค่ะมื้อนี้เป็นเส้น ใหญ่ เส้นก๋วยจั๊บหลอดค่ะพี่น้องนี่เลยค่ะแบบนี้เลย ลวกใส่ ยั่วๆค่ะก่อนอื่นก็อย่าลืมฝากกดไลค์ กดแชร์กด กระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อที่สิบ่พลาดคลิปใหม่ๆครั้งต่อไปนะคะพี่น้องมาแซ่บๆนำกันค่ะ ร้านเก่าค่ะเจ้าเก่า กลุ่มเหนือนี่แหละค่ะ ผักก็บ่มีหยังหลายมีอั่น สะระแหน่โหระพาแล้วก็ มะระคือเก่า เบิ่งเนื้อเปื่อยพี่น้อง เปื่อยเปื่อย เปื่อยคัก ละลายในปากได้เลยพี่น้อง มะระอ่อนๆ ลูกชิ้น เด้งดึงๆเลยพี่น้อง ลมเย็นดีว่ายๆเหมือนนี่พี่น้อง บ่ฮ้อนปานใดค่ะ ยำกรุบกรุบ <laughs> เบิ่งเอ็นแก้วพี่น้อง โอ้ เจ๊แหม่มนะคะ เจ๊แหม่มซอย 7 ร้านก๋วยเตี๋ยวเจ๊แหม่มซอย 7 กลุ่มเหนือค่ะ เบิ่งเนื้อเปื่อยค่ะเจ้า เนื้อเปื่อยแบบเอ็นแก้วนุ่มนึบเลย เพิ่นให้หลายอีหลีพี่น้อง 40 บาทด้วยนี่ค่ะ ก๋วยเตี๋ยวเนื้อนี่ขาดบ่ได้คือโหระพาเนาะค่ะพี่น้อง หอม ค่ะ ก็ขอฝากไว้ส่ำนี้ก่อนนะพี่น้องเนาะ ขอบคุณและสวัสดีค่ะ